ครับ ถ้าคุณนะครับยังไม่เคยได้ใช้พวก ChatGPT หรือว่า Tooling อะไรพวกเนี้ยครับ ก็ถือว่าคุณพลาดค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะว่ามันสามารถที่จะช่วยคุณให้ productive อะไรเงี้ยมากขึ้นนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ติดตามเทคโนโลยีนะครับ หรือว่า ไม่ค่อยได้ใช้ tool อะไรพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครับ ผมจะมาแชร์ไวๆนะ ว่าถ้าจะใช้ tool เช่น ChatGPT เนี่ยมันใช้ยังไงได้บ้าง แล้วมันมีประโยชน์อะไรในชีวิตประจำวันเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ครับ มันมี 2 วิธีนะครับ ที่เราจะสามารถใช้ ChatGPT ได้ วิธีแรกครับ ก็คือใช้เว็บแชทนะครับ หรือว่าเข้าเว็บไซต์ ChatGPT แล้วก็ คุยกับมันนะครับ แล้วก็วิธีที่2เนี่ยก็คือว่าโหลดแอปในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็คุยกับมันในโทรศัพท์ เดี๋ยวผมจะไปวิธีแรกก่อนไวๆว่าวิธีแรกเนี่ยมันทำยังไง เริ่มแรกครับ เราก็แค่จะเข้าในเว็บไซต์ chatgpt.com นะครับ ทีเนี้ยผมล็อกอินไปแล้ว แน่นอนว่าคุณก็ต้องไปนั่งสร้าง account ไม่ว่าจะเป็นของ Google อะไรหรือว่าอะไรอย่างงี้แต่ของผมเป็นสร้าง ผูก account กับ Google แล้วก็เข้า chatgpt.com นะครับ ก็ search ได้เลย พอเข้ามาแล้วครับ ถ้าอยู่ใน โทรในเครื่องนะครับ มันก็จะคือจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ในเว็บไซต์นะครับ use case แรกหรือวิธีแรกที่ผมจะโชว์ก็คือว่า ทุกๆองค์กรหรือว่าทุกๆ สมมติเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยก็จะมีเอกสารเรียนมากมายครับ ใน ChatGPT เนี่ยเราก็จะสามารถอัปโหลดเอกสารเหล่านี้ ไม่ว่าเราอยากจะสรุปมันดึง อะไรที่มันสำคัญนะครับ จากเอกสารนี้ ก็ทำได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งแรกที่ผมจะโชว์ ยกตัวอย่างเช่น อย่างแรกเรามาดูกันนะ เราอาจจะแค่กดปุ่ม attach file แล้วก็เลือกไฟล์จากเครื่องของเราอะครับ เราก็จะทำการนะครับอัปโหลดไฟล์อะไรก็ตามนะครับเราอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างอยากจะให้มันสรุปออกมาหน่อย summarize หน่อยว่าเอกสาร PDF เนี้ยมันคืออะไร อันนี้ก็จะสรุปได้ครับ หรือว่าเราอยากจะถามตอบอะไรเกี่ยวกับ เอกสารนี้ เช่น what is the accommodation นะยกตัวอย่างนะครับ มันก็จะสามารถตอบได้ตามสิ่งที่เราอยากจะถามมัน เรียกว่าถามอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างที่เป็นitinerary หรือว่าที่ผมไปเที่ยวมานะครับ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างแรกนะครับ นอกจากไอตัว เรียกว่าตัว PDF แล้วมันก็ยังมีความสามารถนะครับ ที่จะสามารถอัปโหลดพวก Excel ต่างๆนะครับ หรือ Word ไฟล์ต่างๆนะครับ อันนี้แค่เป็นตัวอย่างเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ 2 กันว่า มีใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ก็ นอกเหนือจากนี้ครับไอตัวนี้มันสามารถที่จะ แก้โจทย์ให้เราได้นะครับ ถ้าเราสนใจในมุม coding อะไรเงี้ยครับ ยกตัวอย่างเช่นผมอยากจะเขียนว่า write a Fibonacci Sequence code นะครับไอตัวเนี้ยมันก็จะสามารถ ช่วยเราเขียนโค้ดได้ดีขึ้นนะครับ ใน Python ในนี้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับ Software Engineer นะครับ ตัวเนี้ยจะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ นอกเหนือจากนี้ <coughs> มันก็ยังจะมี ฟีเจอร์อื่นๆเลยที่ควรจะรู้มาก อย่างตัวเนี้ยครับผมใช้บ่อยนะครับ นอกจากอัปโหลดเอกสารแล้วก็ถามอะไรทั่วไปนะครับ ก็คือว่าบางทีอ่ะเราอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับ เกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับ ผมก็อาจจะถามว่า what is the weather นะครับ today ถ้าเราถามอย่างเงี้ยไปอะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันก็จะไปดึงนะครับ information จากอินเทอร์เน็ตมาเราก็บอกเราว่าอากาศวันนี้ที่ประเทศไทยเป็นยังไง แต่ว่าแน่นอนว่า มันมากกว่านี้ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น วันหนึ่งอ่ะผมไปนั่งอ่านข่าว อย่างเช่นข่าวแนวหน้าอะไรนะครับ แนวหน้า newspaper นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราอาจจะแค่สนใจอาจจะอ่านข่าวนี้นะครับ เราก็แค่ copy link นะครับของข่าวนี้นะครับ ไปวางไว้ summarize this news นะครับ มันก็จะสามารถที่จะสรุปนะครับ โดยที่จะไป search จากลิงก์นั้นๆมาได้เลยว่ามันคืออะไรทำให้เราลดแรงงานได้เยอะมากนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีไวๆเลยว่าเราสามารถที่จะ ใช้ AI ในการนอกจากจะอัปโหลด document นะครับ เราก็ยังสามารถที่จะแปะลิงก์แล้วก็ถามเกี่ยวกับมันได้นะครับ เผื่อว่า จะมีลิงก์อื่นๆ ที่เราต้องอัปโหลดไปไม่ว่าจะเป็นลิงก์ในการ เข้าไฟล์ศึกษาอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันเร็วยิ่งขึ้นนะครับ นอกเหนือจากนี้มันก็ยังจะมีวิธีอื่นๆนะครับ ที่เราจะสามารถคุยกับมันได้นะครับ หรือใช้กับมันได้ก็คือว่าที่โชว์มาครับมันคือเป็นการปรึกษานะครับโดยการใช้การพิมพ์ แต่ว่าถ้าเราอยากจะไปมากกว่านั้นนะครับ เช่น เราอาจจะขับรถอยู่นะครับ มันก็จะมีตัวอย่าง ตัวนี้นะครับ ก็คือว่าผม
How's it going?
ทีนี้มันมาละ เราสามารถที่จะคุยกับมันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น what is Spark นะครับ หรือว่า what is the best place to visit in Japan
แน่นอนเราสามารถคุยกับมันได้เลยนะคะ เช่นสปาคืออะไร หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นคือที่ไหน เราอยากรู้อะไรเพิ่มเติมไหม
มีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างในไทย
ในประเทศไทยมีที่เที่ยวมากมายเลยนะ ตัวอย่างเช่นเชียงใหม่
My guidelines won't let me talk about that. Can I help you with something else?
จะประมาณนี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะ คุยกับมันได้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับ เผื่อวันหนึ่งเราขับรถอยู่เราอยากจะปรึกษามันนะครับ เราก็จะสามารถทำมันได้ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีไวๆนะครับในเครื่องในเว็บไซต์นะครับ เรามาดูกันในโทรศัพท์ ครับก็เริ่มแรกเราก็เข้ามาใน App Store นะครับ ถ้าใช้ iPhone อยู่นะครับ เราก็search ไปที่ ChatGPT นะครับ ผ่าน App Store ทีนี้มันก็จะขึ้นตัว ChatGPT นะครับ ขึ้นมาใน App Store เราก็เปิด แต่ทีนี้ผมมีอยู่แล้ว ก็ install ถ้าไม่มีนะครับ ก็ install ไป แล้วก็ login ผ่าน Google เพื่อที่จะผูกของเขาให้มันเข้าได้ ทีนี้ผมก็ลอง test มันดูเล็กๆน้อยครับว่า hi ทักทายไปนะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่มันก็มีเหมือนกันในคอมแต่ผมยังไม่โชว์ คือมันสามารถที่จะอัปโหลดรูปได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะอัปโหลดรูปนะครับ เกี่ยวกับที่ผมไป cap research paper มาแล้วให้มันสรุปอะไรก็ว่าไป มันก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าเรามีรูปภาพต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ ผลไม้หรือว่าอาหารที่เราอยากจะรู้นะครับ ก็อัปโหลดรูปนั้นไป มันก็จะช่วยสรุปมานะครับ ให้อย่างที่เห็นในหน้าจอ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่เราสามารถแคปรูปเรา ไม่ว่าจะเป็นรูป ที่เราถ่ายในกระดานเพื่อที่จะเข้าใจมันมากขึ้นหรืออื่นๆ แล้วก็ attach file เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำได้เป็น PDF Word ทีนี้ก็คือกดไปที่ Advanced Voice Mode มันทำได้มากกว่านั้นก็คือเราสามารถที่จะพูดคุยกับมันนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ด้วยปัจจุบันก็คือว่านอกเหนือจากที่ว่าเราจะถามตอบกับมันนะครับ เราสามารถที่ถามเช่น What do you see now เนี่ยมันก็จะตอบกลับได้นะครับ ว่า มันเห็นอะไร เดี๋ยวจะมีแชร์คลิปนะครับว่า ตัวอย่างนะครับในวิดีโอโหมดเนี่ยมันเป็นยังไง ก็กดตรงนั้นได้เลยนะครับ ของผมก็เท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับฟัง